ในการฝึกปฏิบัติใช่ไหมคะบางท่านจะออกแนวปลีกวิเวกนิดนึงเช่นมาอยู่วัดเลยไหมหรือว่าอยู่กุฏิที่ไม่ต้องพบปะกับใครปิดวาจาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเราหลุดออกจากตรงนั้นล่ะเราไม่ได้ปลีกวิเวกแล้วเรากลับมาอยู่ในสังคมปกติถ้าเรากลับมาใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยแสดงว่าเราจะกลับไปเป็นคนเดิมใช่ไหมแสดงว่าเราสามารถที่จะเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้ก็ต่อเมื่อเราปลีกวิเวกเท่านั้นใช่ไหมเมื่อก่อนแม่ชีเคยคิดแบบนั้นค่ะทีนี้ในสายที่เราปฏิบัติกันเนี้ยเป็นลักษณะการหลุดพ้นด้วยปัญญาคือเป็นปัญญาวิมุตติความหมายก็คือเราจะเพิกถอนสิ่งที่เราเคยยึดไปเรื่อยๆทีละอย่างทีละอย่างเวลาที่เราออกไปเจอคนเนี่ยจิตเรามักจะส่งไปดูคนอื่นแต่เนี้ยเรากลับมาดูตัวเองพอเรากลับมาดูตัวเองเราจะเริ่มเห็นว่าตัวเองมีเรื่องอะไรที่มันยังติดอยู่มันจะผุดขึ้นมานะคะกิเลสตัวที่เรามีมันจะผุดขึ้นมาเราค่อนข้างฝึกให้อยู่กับตัวเองเราจะเห็นง่ายเห็นเร็วพอเราเห็นง่ายเห็นเร็วปุ๊บเรารู้แล้วว่าเรากลับฐานยังไงใช่ไหมคะเราก็ดึงจิตกลับฐานดึงจิตกลับบ้านไอ้เรื่องที่เราเคยยึดเนี่ยมันจะคลายเพราะว่าเวลาเราดึงจิตกลับบ้านปุ๊บจิตจะไม่ไปอยู่กับเรื่องนั้นเรื่องนั้นจะไม่มีอำนาจในสนามพลังปัจจุบันพอเราดึงเข้าปัจจุบันเรื่องนั้นจะไม่เหลืออำนาจในการทำให้เรามีอารมณ์ร่วม เราอาจจะเคยเป็นคนขี้โกรธนะคะแต่พอเราดึงจิตกลับบ้านเราไม่ใช่คนขี้โกรธแต่พอจิตเราหลุดเพราะเราฝึกยังไม่ค่อยแข็งแกร่งใช่ไหมคะเราก็กลับไปมีอารมณ์เดิมๆคือขี้โกรธอีกเอ้าไปอีกแล้วเหรอเราก็ดึงจิตกลับอีกความโกรธก็ไม่เหลือ ถ้าเผลอหลุดก็ไปอีกแล้วเราก็ดึงกลับอีกใช่ไหมคะวันหนึ่งที่จิตเห็นว่าโกรธมันเกิดขึ้นมาแป๊บเดียวพอดึงกลับบ้านแล้วโกรธดับจิตก็จะฉลาดขึ้นหรือว่าเกิดปัญญาเขาจะเริ่มเพิกถอนเขาจะไม่ไปยุ่งกับความโกรธมากเพราะโกรธเป็นแค่ของเกิดดับไม่มีตัวตน ทีนี้ต่อไปอารมณ์เดิมๆที่หน้าตาแบบเดิมๆอะค่ะมันขึ้นมาอีกจิตไม่ไปแล้วค่ะ พอจิตรู้แล้วว่าไอ้หน้าตาอย่างเงี้ยมันของเกิดดับจะไปอีกทำไมทีนี้ความแข็งแกร่งในการที่เราจะสร้างเกราะ ที่จะประคองตัวเองอยู่บ้านนะมันจะมีศักยภาพมากกว่า มันเบาบางลงยังเหลืออยู่นิดนึงนะคะแต่มันไม่แบบดิ้นรนอยู่ข้างในอะค่ะแม่ชีก็ให้เราแข็งแรงขึ้นนะเหมือนนักกีฬาค่ะทำไมเขาเก็บตัวซ้อมพอเขาเก็บตัวซ้อมได้ถึงจุดนึงแล้วปุ๊บเขาถึงออกไปซ้อมแข่งกับทีมอื่น พอซ้อมแข่งกับทีมอื่นสักพักเขาถึงไปแข่งสนามจริงตอนที่เขาเข้าค่ายเนี่ยเขาเข้มเขาถึงได้เก่งขึ้น แล้วสุดท้ายพอเขาเข้มเขาค่อยเอาตัวเองไปลงสนามจริงจริงๆเราสามารถฝึกโดยการที่เหมือนอารมณ์กึ่งกึ่งปลีกวิเวกถึงจุดหนึ่งอะค่ะแล้วเราค่อยเอาไปใช้